น้ำแข็งเย็น แรงมันก้าวมากอ่ะ
นี่ก็อีกร้านหนึ่งนะที่กระบี่ก็คือ การทำรองเท้าก็มียังร้านยังไม่เปิดรองเท้าก็ ยังเยอะอยู่ ยังเยอะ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  เยอะ ไอ้นี่ถ้าเปิดร้านรองเท้าเปิดตรงที่ทำเลคนเยอะๆนะคนที่ติดตามบังอ่ะ เราดูคนที่ว่าเนี่ย ไอ้เนี่ยเป็นทางสายผ่านอย่างเงี้ยเห็นไหมทางสายผ่านเห็นไหมผ่าน อ่ะ เราก็เปิดค่อยๆทำไป เนี่ย ตรงนี้จะเป็นตลาด เนี่ย การหาทำเลนี่สำคัญ การหาทำเลนี่สำคัญ เพราะทำเลที่มันโอเคคนผ่านเยอะๆนะ คนเข้ามาดูนี่ อย่างนี้เราก็ทำอย่างนี้ก่อนแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวบางจะลงดูหลายๆหลายๆพื้นที่ จะลงดูหลายๆพื้นที่ ในการแนะในการทำเล นะ
อ่าน เร่งหน่อย
ได้พอดีบางอย่างไลฟ์สดตรงนี้อยู่นี่ที่สาขาของน้องโจ๊กที่กระบี่ มีอะไรก็ ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยทำแล้วก็ทำเลนะ ทำเลวันนี้บางมาเก็บงานให้น้องก็หน่อย ทุกคนที่เปิดร้านหลายๆจังหวัดเดี๋ยวบางมีโอกาสบางจะเข้าไปเยี่ยมชม ทุกร้านและจะ เข้าไป เป็นโค้ชให้ เป็นโค้ชให้ นี่อย่างร้านตรงเนี้ยเห็นไหม ก็ ขายรองเท้ามือสองด้วย ขายเสื้อผ้าด้วย แล้วก็ทำรองเท้าด้วยแล้วก็รับซ่อมรองเท้าด้วย ซึ่งต่างจังหวัดมันก็ พออยู่ได้ เดือน 40,000-50,000 บาท แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องเป็นลูกจ้างเขา นี่บางมาเทรนในการซ่อมให้เขา ว่า อาชีพรองเท้ามันดูเป็นอาชีพที่ว่า เล็กๆ แต่ทำจริงๆมันไม่เล็ก บางจะลงดูทุกพื้นที่นะ ลงดูทุกพื้นที่ คือเราจะไม่ทิ้งกัน ไปแนะนำให้อย่างน้องก็เปิดใหม่ๆที่ไหนก็แล้วแต่แล้วบางอยู่ใกล้บางจะไป train ให้บางจะไป train ให้เลย จะไป train ให้เลย บางไปได้ทุกจังหวัด นี่ก็ดู ตรงนี้จะเป็นเส้นทางผ่านมาจากในเมืองเลยแค่รถวิ่งผ่านรถจอดได้ รถจอดได้ทำเลรถจอดได้ นี่ก็ ในเมืองกระบี่ก็ไม่ใช่ว่ากระบี่นี่ไม่ใช่ว่าเมืองที่ว่าคน จะซ่อมรองเท้าอะไรเยอะแยะนะเพราะคนทำงานไม่ค่อยมีหรอกคนทำงานน้อยแต่ก็อาชีพรองเท้า ก็ทำมาตลอดมีงานให้ทำตลอด มีงานให้ทำตลอด แต่ต่างจังหวัดคนจะใช้รองเท้ามือสองกันเยอะ มันไม่ได้ซื้อรองเท้าแบบนี้ชอบจริงๆแต่ก็มี แล้วแต่ มนุษย์อะมันมีรองเท้าใส่รองเท้าทุกคนอะ พอดีมันร้อนมาก อาชีพรองเท้าเป็นอาชีพที่บังรักนะบังไม่ได้สนใจใคร ถึงจะรวยมีเงินสัก10 ล้าน หรือมีเงินสัก 4-5 ล้านผมก็ยังทำนะเพราะมันเป็นความสุขของผม ผมไม่ได้แคร์ใคร เพราะว่าคนจะมองยังไงแล้วแต่ เราไม่โกหกตัวเราเองว่าเราชอบอะไร บางคนบอกทำรองเท้า กลิ่นหมิ่นมั่งนู่นนี่นั่นตรงคนที่เขามีมารยาทก็จะรองเท้ามาซ่อมเขาซักมาแล้วแหละและยิ่งประสบการณ์บางที่รองเท้าแบบแพงๆอ่ะเขาจะมีมารยาทมากสำหรับคนที่ใส่รองเท้าคู่ละ 4-5 หมื่น เดี๋ยวขนาดเรากินตั้งแต่ 4-5 หมื่นยังรองเท้าลงเกลือ รองเท้าลงเกลือไง กระสอบคู่ไม่กี่ตังค์ แต่เขาก็ต้องมาซ่อมเราอยู่แล้ว ว่าคนที่นิยมรองเท้าลงเกลือก็เยอะ แต่รองเท้าลงเกลือแบรนด์ดีๆก็โอเคนะมาซ่อมมาเก็บนิดหน่อยก็ทำราคาได้แล้วก็คุ้มกว่ารองเท้า อีกหลายๆตัวถ้าคนไม่เคยซื้อรองเท้าในช็อปอะนะ ไม่เคยหิ้วรองเท้าเมืองนอกมาไม่เคยซื้อรองเท้าในช็อปบางคนบอกจะซื้อรองเท้า คู่เสียหมื่น บอกว่าบ้าจริงๆอาการรองเท้าน่ะมันราคามันไม่อยู่ที่บ้าหรอก แต่มันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของคน คนที่เขาซื้อรองเท้าคู่ละ 4-5 หมื่น หรือ 5-6 หมื่น เขามีไลฟ์สไตล์ของเขาเขาไม่ได้เป็นคนเวอร์ เขาไม่ได้เป็นคนเวอร์เขามีไลฟ์สไตล์แต่เราเมื่อเราไม่มีปัญญาไปซื้ออย่างเขาเราก็อย่าไปเที่ยวว่าเขาไอ้พวกใช้รองเท้าแพง ใช้กระเป๋าแพงก็จะว่าเขาเวอร์จริงเขาไม่เวอร์หรอกนั่นคือเป็นความไลฟ์สไตล์ของเขาแล้วเขาก็มีปัญญาซื้อ แต่อย่างเราซื้อรองเท้า คือเราเอาบรรทัดฐานของเราความคิดของเราไปตัดสินคนอื่น คนส่วนมากผมเจอเยอะนะ บอกรองเท้าบ้าอะไรคู่ 4-5 หมื่นก็มันมีคนก็ใส่เยอะแยะ คู่ละ10,000 กว่าบาทเขาก็ใส่กันเยอะแยะนั่นคือไลฟ์สไตล์ของเขานั่นคือความ สบายใจของเขาและความสุขของเขา นี่คืองานที่เราไม่ต้องระดับปานีตมากเพราะว่ามันเป็นงานแบบ รองเท้ามันก็ พื้นมันก็ไอ้นั่นแล้วมันไม่ค่อยดีแล้ว ไม่ค่อยดีแล้ว เพราะรองเท้าเราจะทำให้เขาดีได้เปลี่ยนพื้นเปลี่ยนอะไรก็ได้แต่ว่าบางทีคนต่างจังหวัดเขาไม่ค่อยสู้ราคา คนต่างจังหวัดเขาไม่ค่อยสู้ราคา อย่างเย็บเนี่ยเราเย็บคู่200 กว่าบาทแล้ว เราเย็บคู่200 กว่าบาทแล้วบางคนเขาก็ไม่สู้ราคาแล้ว แต่รองเท้ามันไม่ได้จบอยู่แค่ ราคาเท่าไหร่ มันอยู่ที่คุณต้องลูกค้าต้องการแบบไหนลูกค้าแบบต้องการดีแบบพรีเมียมเนียบไปเลยเขา ก็จะสู้แล้วก็จะลงทุนเพราะคนที่ซื้อรองเท้ามาจากในช็อปใช้เงินเองซื้อคู่4-5,000 บาทเขาจะรู้สึกเสียดายแต่คนที่ซื้อรองเท้ากระสอบรองเท้ามือสองรองเท้า โรงเกลือเนี่ยเขาไม่สู้หรอกเพราะเขาซื้อมา100 กว่าบาท เพราะเขาก็ไม่กล้าซื้อรองเท้าในช็อปอยู่แล้ว เขาก็เลยมาซ่อมพอซ่อมปั๊บ ราคาซ่อมแพงกว่าราคาที่ซื้ออย่างจริงเขาไม่คำนึงหรอกว่า ซ่อมแล้วมันจะใช้ได้นานกว่าได้ดีกว่าที่ซื้อมาอีก บางคนก็จะมีเลยปัญหาที่เกิดขึ้นคือโอ้ยลองซื้อรองเท้ามา100 กว่าบาทเอง มันเป็นแบรนด์ไงเป็นแบรนด์โรงเกลือ100 กว่าบาทแต่ถ้าคุณซ่อมอีกหน่อยกูโอเค แล้วมาเย็บรองเท้าคู่200ไม่ทำหรอก เพราะคุณไม่เคยซื้อรองเท้าแพงไงคุณบริโภคแต่โรงเกลือ เมื่อคุณบริโภคโรงเกลือ แล้วคุณก็ จะทำว่าใส่แบรนด์รองเท้าดีๆ มันก็ พูดยาก เราก็ไม่สามารถซ่อม ให้เขาได้ ให้ได้ดีมากเพราะซ่อมดีมากราคาก็สูง แต่ซ่อมถูกๆก็ไม่ได้เพราะว่าวัตถุดิบ พื้นพวกนี้มันก็ต้องนำซื้อเข้ามามันก็ราคามันก็มีต้นทุนมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว บางทีต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ด้วย คนที่มาซ่อมรองเท้าก็ต้องเข้าใจ คน ที่ซ่อมรองเท้าก็ต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจนะ อย่างทุกๆคนที่ติดตามบางอ่ะก็ขอให้สู้ๆทุกจังหวัด แล้วเดี๋ยวบางมีโอกาสบางจะแวะ ไปแล้วก็จะไปเทรนให้ถึงที่อย่างที่ชุมพร ปัตตานียะลา โคราช ชลบุรีราชบุรีทุกๆคน เดี๋ยวบางจะแวะก็ไปหาแล้วบางจะไปเทรนให้ถึงที่เลย จะไปเทรนให้ถึงที่เลย อันนี้ก็มาเทรนให้น้องที่ร้านตรง ลานตะตอ ว่า เราควรสมควรตั้งราคายังไงเราสมควรที่จะ เย็บไปประมาณไหนราคามายังไงต้องตรงนี้เราต้องรู้รายละเอียดมันด้วย เพราะ ลูกค้าต่างจังหวัดกับลูกค้ากรุงเทพลูกค้าคนรวยกับลูกค้าคนจนก็ไม่เหมือนกันนี่ก็พูดจริงๆนะมันเป็นเรื่องจริง และลูกค้า คนรวยลูกค้าคนจน ลูกค้ามีความรู้กับลูกค้าไม่มีความรู้ คำว่ามีความรู้ไม่มีความรู้มันก็ต่างกัน IQ ไม่เหมือนกัน ลูกค้าที่มีความรู้เขาจะมีความรู้เรื่องกับรองเท้าแล้วเขาเข้าใจรองเท้าเขามีการวิเคราะห์คำนวณในการจะซ่อมรองเท้าสักครั้งหนึ่ง แต่พวกที่อยากจะซ่อมซ่อมซ่อมไปงั้นเนอะไอ้พวกนี้ก็จับฉ่าย ก็ต้องเราเป็นช่างเราต้องตีให้เขา ตีโจทย์ให้เขาเข้าใจ บางคนบอกมาซ่อมรองเท้า400-500อ่ะ เขาบอกว่าแพงแล้วนั่นสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีความรู้ เขาไม่คิดเยอะ แต่คนที่เขา มีความคิดมีกระบวนการคิดมาเขาจะรู้ว่าเขาจะคุ้มไหมกับ มาซ่อมรองเท้าคู่400-500 700-800 บาท ซึ่งถ้าคนที่ไม่มีความรู้จะพูดไปโอ้ยซื้อใหม่ดีกว่านี่คนที่เขาไม่รู้จักวิเคราะห์ ว่าการที่เขาไปซื้อใหม่ กลับมาซ่อมรองเท้า700-800 บาท ซื้อใหม่ดีกว่าเพราะคุณใส่รองเท้าคู่199คุณใส่รองเท้าคู่ไม่กี่ร้อยบาท ซึ่ง คุณก็คงไม่ต้องมาซ่อมซึ่งคุณก็ไม่ต้องมาซ่อมตั้งแต่แรกแล้วเพราะรองเท้าคุณราคาไม่ได้แพงมาก แต่ถ้าคนที่เขามาซ่อมจริงๆอ่ะ รองเท้าก็คู่ละ10,000 20,000 7-8,000 บาท หรือ 4-5,000 บาท เขามาซ่อม200-300 บาทเขาก็ซ่อม ตัวเนี้ย ต้องเข้าใจด้วย แล้วก็ฝาก พวกที่เราจะมาเปิดร้านเนี่ยเราต้องตีโจทย์ตรงนี้ให้ลูกค้าเข้าใจด้วยและอธิบายเขาเข้าใจ เพราะบางคนพอเห็นว่าร้านซ่อมรองเท้าเขาก็ไม่เข้าใจอะไรหรอกกูเห็นกูอยากจะซ่อมกูก็ซ่อมไม่รู้รองเท้าอะไรหิ้วมาให้กูมาซ่อมด้วยซึ่งมันไม่ได้ไง บางครั้งคือราคาคุณไม่ได้เราทำได้หมด พอดี นะบางก็ขอฝากพอดีสายเข้ามาเยอะไลฟ์สดก็เดี๋ยวบางจะให้ดูว่าการหาทำเลในการทำอะไรพวกเนี้ย นะก็คืออยากจะบอกทุกๆคนก็ที่ติดตามก็ติดตามไปเรื่อยๆบางมีอะไรบางก็จะบอก ให้ว่าการทำ มันมีอะไรมั่งแล้วก็การเลือก ลูกค้าการมองลูกค้าและการอธิบายกับลูกค้าให้ลูกค้าเข้าใจ มันมีอีกหลายๆอย่างเราทำเราต้องรักในอาชีพของเราแล้วก็ มีจรรยาบรรณ ในการทำรองเท้า แล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่จะเข้ามาเดินในอาชีพรองเท้าที่ยากที่สุดก็คือ อายคนคนส่วนมากอายคน ทำงานไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีก็จะอายเขาแต่ถามว่าเงินที่ได้อะ ถ้าเงินเดือน 2-3 หมื่นบางย้ำประจำนะเดือน 2-3 หมื่นอะ นั่งเย็บรองเท้าเล่นดีกว่าไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างเขาหรอก บอกแค่นั้นแหละ แค่เรากำจัดความอายแต่เงินที่ได้ มันทำให้เราดีกว่า มันทำให้เรามีอิสรภาพมากกว่า ติดแค่บางคนไปอาย กับการทำงานหรูหราดูดีเสียเงินเดือนละ10,000 20,000 บางว่านะ ทำรองเท้าดีกว่า นะเดี๋ยวบางจะไลฟ์สดให้ดูว่าอยากร้านที่เราทำอย่างเงี้ย
ไม่มาที่เมีย
เห็นไหมร้านที่เราทำเล็กๆเนี่ยเราก็ทำข้างถนนไหมข้างถนนแล้วก็ยกร้านขึ้นมาแล้วขายหลายๆอย่าง ขายหลายๆอย่าง ทำ เงี้ย เห็นไหม นี่เราก็สามารถ หากินทำได้ ทำเล รถจอดได้ นะโอเคนะครับเดี๋ยววางจบไลฟ์แค่นี้ก่อน นะโอเคนะ